รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเปิดเผยว่า รัฐบาลจะต้องยกหมู่บ้านชายแดนจำนวน 2 หมู่บ้านให้อยู่ในเขตอธิปไตยของเวียดนาม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการรักษาอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาเหนือหมู่บ้านอีก 2 หมู่บ้าน ที่ถูกกำหนดให้อยู่ในเขตแดนเวียดนามตั้งแต่สมัยอาณานิคม โดยการแลกดินแดนดังกล่าว เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเจรจาปักปันเขตแดนระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2528 รัฐบาลกัมพูชายืนยันว่าการยอมเสียหมู่บ้านทั้งสองแห่ง เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการประนีประนอมเพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับกรณีพิพาทชายแดนระหว่างสองประเทศ อย่างไรก็ตามกลุ่มพันธมิตร NGO ในกัมพูชา ออกมาเรียกร้องว่ารัฐบาลไม่ได้มีอำนาจสิทธิ์ขาดเหนือดินแดนดังกล่าว และไม่สามารถตัดสินใจยกดินแดนให้ใครได้ จนกว่าจะมีการยินยอมจากประชาชนในพื้นที่
But as supporters waited outside prisons,
รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมของพม่า เปิดเผยแก่สื่อมวลชนหลัง
some of those released immediately turned their attention to the very cause that saw them locked up in the first place.
การประชุมที่กรุง ออสโลประเทศนอร์เวย์ ว่า ขณะนี้ทางการ พม่ากำลังวางแผนปล่อยนักโทษการเมืองเพิ่มเติมภายในเดือน
Causes like those of ethnic minority groups who've been fighting for greater rights.
หน้า โดย กำลังอยู่ในระหว่าง การพิจารณาเป็นรายกรณี ซึ่งหากผู้ใดกระ ทำความ ผิดตามกฎหมายอาญา
Myanmar is one of the world's most confusing states, and many of the parties opposing
จริง ก็จะไม่ได้รับการปล่อย ตัว ทั้งนี้การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวของรัฐบาลพม่า มีขึ้นในขณะที่นาง องซานซูจี
Despite the joy of those outside the prison,
ผู้นำ พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
no one really knows how many political prisoners there are
ห รือ NLD เดินทาง ไปนอร์เวย์ เพื่อ เข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
and 100 before it would consider
โดยรัฐมนตรีคนดังกล่าวยังย้ำอีกด้วยว่า
sanctions.
พลเอกเต็งเส่ง
So far, only a handful are on the outside of the prison walls,
ประธานาธิบดีพม่าก็มีเจตจำนงในการ นำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยและสันติภาพที่ยั่งยืนเช่นเดียว
and how many get released freedoms given to the outside are questions many observers can't answer.
กับนางซู จี
Right now, television signals from most high-powered stations like News Channel 7
รัฐบาล สิงคโปร์เปิดเผยแผนการพัฒนา ระบบเผยแพร่สัญญาณวิทยุโทรทัศน์ ของประเทศโดยระบุว่า MediaCorp สถานี
are sent out in two ways. The first way, soon to be the old way,
โทรทัศน์ของรัฐ ซึ่งควบคุมการออกอากาศช่องฟรี
is an analog signal.
ทีวีทั้งหมด
This is how TV's been broadcasting ever since the beginning.
ของประเทศจำนวน 7 ช่อง จะเปลี่ยนระบบการ ถ่ายทอดสัญญาณเป็นแบบ
A digital transmission also lets TV stations send information to your TV
ดิจิตอลตั้งแต่เดือน ธันวาคมปี 2556 เป็นต้นไป
about what you're watching,
โดยการเปลี่ยนระบบการถ่ายทอดนี้
offer more digital channels,
จะส่งผลให้ผู้รับชมชาวสิงคโปร์ได้
and even high-definition picture.
รับสัญญาณภาพและเสียงที่คมชัดสมจริงและมีคุณภาพสูงยิ่ง
So now perhaps the biggest question,
ขึ้น
how can you make sure your TV will work after the switch?
รวมถึงมี บริการแจ้งผัง รายการทางหน้าจอโทรทัศน์เช่นเดียวกับ
The good news is most of you
เคเบิล TV ใน ปัจจุบันอีก ด้วย
don't have the free TV.
ทั้งนี้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสื่อสารและคมนาคม
In fact, News Channel 7 is providing more value than ever to our digital viewers.
ของสิงคโปร์ยังกล่าวอี กว่า การปรับเปลี่ยนเข้าสู่ระบบดิจิทัล TV
That's because your provider is either already providing you with a digital signal
ไม่เพียงแต่ทำให้ ผู้ชมได้รับชมรายการ โทรทัศน์ ที่มีคุณภาพสูงขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการ
through a satellite or digital cable box,
เพิ่มช่องสัญญาณว่าง สำหรับการให้บริการอื่นๆเช่นการเปิด
or they'll do the conversion for you before the signal reaches your home.
ช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต บรอดแบนด์อีกด้วย
However, that still leaves